วันนี้เวลา 8:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมสำนักพระราชวัง 1 ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ 1/2566 โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิ รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึง 31 มกราคม 2566 การได้รับเงินสนับสนุนงบประมาณค่าซ่อมแซมและสิ่งก่อสร้าง การติดตามนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย การจัดชั้นเรียนและรับนักเรียนปีการศึกษา 2566 การวางแผนอัตรากำลังบุคลากรปีการศึกษา 2566 การใช้จ่ายเงินกองทุนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังเขตพระนคร ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2525 เปิดสอนระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียน 810 คนโรงเรียนเน้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสมกับวัย ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ที่ผ่านมาโรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนกระทรวงศึกษาธิการในการจัดนิทรรศการน้อมรำลึกพ่อหลวงไทยร่วมใจเชิดชูวัฒนธรรมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่รัฐสภา นอกจากนี้นักเรียนได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ภาคกลางและภาคตะวันออกจังหวัดราชบุรีได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการประกวดมารยาทงามอย่างไทยประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติเฉลิมฉลอง 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ซึ่งสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดขึ้นภายใต้ชื่อ A Centenary Celebration of Her Royal Highness Princess กัลยาณิวัฒนา In Memoriam of Her Royal Highness Princess กัลยาณิวัฒนา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประชาชนชาวไทยและสังคมโลกโดยทรงอุปถัมภ์กิจการอาทิการศึกษา การแพทย์และการสาธารณสุข สังคมสงเคราะห์ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม รวมถึงศาสนาและศิลปะวัฒนธรรม อันเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างกว้างขวาง ต่อมาทรงได้รับการยกย่องจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สำหรับการแสดงในวันนี้บรรเลงโดยวงดุริยางค์เยาวชนสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาภายใต้การอำนวยเพลงของนิโคลัสวิลเลนวัทยากรชาวสวีเดนซึ่งนำเสนอบทประพันธ์ที่ได้รังสรรค์ขึ้นจากบทพระราชนิพนธ์ชื่อสมเด็จกรมหลวงนราธิวาสซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานแก่สถาบันประพันธ์โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตรศิลปินแห่งชาติกรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยศาสตราจารย์อโนไทยนิติพลศิลปินศิลปาธรรองอธิการบดีอาจารย์ดำริบรรณวิทยกิจอดีตรองอธิการบดีดร.ชองคาวิดคายูเล่อาจารย์ประจำสำนักวิชาดุริยางคศาสตร์นายธรทักษิณวราจารย์และนายอภูดมเกษมสถิตสถาพรนักศึกษาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา